Hola Hola พี่แบงค์อ่านเม้นหนูเขินเอาเขินเลยครับจังหวะนี้ คิดถึงทอรัสจังเลยครับโอ้ยต้องมาเจอกันแล้ว กุมภาพันธ์ไปไหน กุมภาพันธ์ไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าจะไปสวนสนุกมาฮะช่วงนี้แบบว่าไม่ค่อยมีคนด้วยไปสวนสนุกน่าจะแบบ ง่ายนะครับหรือว่าไปทะเลอะไรกันครับเนี่ย กุมภาพันธ์เป็นเดือนนะครับชื่อเดือนนะครับ พี่แบงค์ทำงานอะไรคะตอนนี้นะครับก็ทำงานก็คือกวาดพื้นถูห้อง นะครับแล้วก็ ไปถ่ายซีรีส์ครับมีแค่นี้ โฮลา ทำไมซีอิ๊วขาวเป็นสีดำอ๋อ คือเราไม่ได้ไว้ห้องแอร์ไงมันโดนแดดโดน UV ทุกวันมันก็ต้องดำเป็นธรรมดาครับผม แล้วสิงหาคมเจอยังคะโอ้ยเล่นไปแล้วครับอันนี้เล่นไปแล้วฮะมีคนเล่นไปแล้วครับช้าไปครับช้าไป ขอบคุณคุณบิวนะครับขอบคุณคุณบิวนะครับสำหรับ หัวใจนะฮะ พฤศจิกายนแล้วเมื่อไหร่ อันนี้ไม่เก็ตนะครับอธิบาย <laughs> อธิบายให้ผมด้วยนะ อยากกินมะม่วงสุกต้องเอาไปต้มไหมดีครับดีผมแนะนำให้ ต้มให้มันท่วมก่อนนะครับแล้วก็รอจนกว่ามันจะลอยนะครับแปลว่ามันสุกแล้วนะครับ โอเลี้ยงทำไมเราจ่าย เพราะว่าคบไม่ได้ครับไอโอเนี่ยคบไม่ได้นะฮะเพราะว่า มันบอกมันจะเลี้ยงเราแล้วมันต้องให้เราจ่ายใช่ไหมขอบคุณสำหรับหมีนะครับมีหัวใจนะฮะคุณบางอ้อนะครับ ในโอมคบไม่ได้อย่าไปคบเลย โอเลี้ยงแต่ว่าเราสุดท้ายเราจ่ายโอ้โหคบไม่ได้คบไม่ได้พูดเล่นนะครับหยอกนะครับสำหรับใครที่ชื่อโอก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แอร์กี่แล้ว จะดีเหรอฮะไม่ดีหรอกมั้งฮะ ยังพิมพ์มาอยู่ <laughs> ยังก๊อปวางอยู่ จะเล่นให้ได้เลยมุกแอร์เนี่ยครับ คุณทักทายเวียดนามได้ไหม Xin chào Xin chào ใช่ไหมครับเวียดนามใช่ไหม Xin chào เนี่ย ใช้ยาสระผมอะไรทำไมฟันขาวจังนะครับอ๋อ พอดีผมใช้ยาสระผมยี่ห้อแบบเฮ้ยมันโฆษณาเขาดิ ผมใช้แบบว่าผมใช้มะนาวครับผมใช้มะนาวสระผม สวัสดีตอนเช้าค่ะอ๋อทำไมทุกคน Good morning ครับผมไม่เข้าใจนะฮะ Xin chào คุณสามารถยิ้มผมสามารถยิ้มได้เหรอครับทุกคน ผมก็ยิ้มได้นะครับ เนี่ยครับยิ้มได้ฮะ สบายนะครับเสยผมหน่อยเสยผม เสยผมหน่อย สวัสดีครับ พรุ่งนี้ไปไหนมาพรุ่งนี้น่าจะกินข้าวมานะครับ ใช่ เราดีใจที่คุณมาที่ประเทศเวียดนามอ๋อ ผมไปตอนไหนนะครับขอบคุณนะครับมีโอกาสก็อยากไปนะครับอยากลองไปเวียดนามดูนะครับ เกิดมาไม่เคยไปเลยครับ รู้จักฟิลลาไอคอนไหมก็ วันนั้นเราเพิ่งได้ไลฟ์กับน้องไปนะครับขอบคุณมากนะครับคุณอิซาเบลล่าก็ได้ไลฟ์กับน้องไปนะครับน้องก็น่ารักดีนะครับมีทุกคนบอกว่าหน้าเหมือนผมครับแต่ผมดูเท่าไหร่ก็ไม่เหมือนนะครับแต่ทรงผมอะทรงผมเนี่ยเหมือนกว่าเหมือนหน่อยทรงผมนี่ใกล้เคียงใกล้เคียง นางง่วงไม่ไหวแล้วก็ฝันดีนะครับสำหรับคนที่ง่วงนอนก่อนก็ฝันดีนะครับ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย เบื่อที่จะรัก เบื่อที่จะทักใคร เบื่อหน้าตัวเองในกระจกใส ไม่รู้ใครๆนั้นเคยเป็นไหมผิดที่ฝากฟัง เบื่อตอนที่เมฆมา ทำท่าเหมือนมันคงจะมีฝนแค่มืดมนเลยต้องทนร้อนรอยยิ้มเธอ คอยรบกวนหัวใจ จากวันที่เธอจากฉันไป โอเคครับขอบคุณครับถ้าขึ้นท่อนฮุกของเพลงนี้นะครับ ข้างบ้านน่าจะปาหินใส่กระจกได้นะครับผม ก็ไว้แค่ตรงนี้ก่อนนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับแม่อ้อนะครับส่งเป็นเสียงเพลงโน้ตดนตรีมา พระเจ้าตากทำไมไม่กู้กรุงกสิกรอันนี้ก็เล่นไปแล้วนะครับผมโอ้เล่นไปแล้วซ้ำไม่ได้นะฮะเมื่อไหร่ลุงจะออกลุงข้างบ้านผมใช่ไหมครับผมก็เซ็งๆอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อไหร่จะออกนะครับผม เมื่อไหร่ได้แต่พูดนี้นะครับผมอย่าไปคิดเยอะครับ คิดไปก็เครียดเปล่าๆนะครับเอาเวลามาดูผมดีกว่านะขอบคุณคุณเมโลดี้นะครับขอบคุณมากนะครับ แม่กำปองพ่อกำอะไรเอาแล้ว เอาแล้วแม่กำปอง พ่อกำอะไรพ่อกำหมัดดีครับผม <laughs> อะไรครับเนี่ย กินอะไรเสียงเพราะมากนะครับ จริงๆก็ กินปกตินี่นะครับ ฝึกร้องบ่อยๆครับผมเองก็ยังไม่ได้ร้องดีเลย ขอบคุณมากนะครับ สำหรับหม้อไฟสำหรับดวงจันทร์สำหรับดอกกุหลาบ45ดอกโอเค มีนาคมแล้วอยากมีทอละบ้างทำไงดี อยากมีทอละก็ต้อง ติดตามนะครับติดตามผลงานทุกๆผลงานนะครับ ฉันชอบฟังคุณ thank you thank you for listening to me ทำไมแก้วมังกรต้องใส่งา อ๋อนั้นเม็ดมันครับไม่ได้ใส่งาครับผมโทษที นะฮะเป็นเมล็ดมันนะครับ ลาก่อนฉันต้องไปแล้ว goodbye goodbye เกาะอะไรมีนอมากที่สุด เกาะอะไรอ่ะ ไม่รู้ครับยอม ไก่ย่างปิ้งได้ไหมไม่ได้ครับผมถ้าเราเอาไปปิ้งก็จะกลายเป็นไก่ปิ้งนะครับผมไก่ย่างก็คือต้องเอาไปย่างเท่านั้นนะครับ ก่อนแน่นๆนะน้องโอ้โห โคตรเก่ามุกแบบ หัวยังเกรียนอ่ะหัวแบบตอนนั้น ทอระหัวยังเกรียนอยู่เลยครับมุกตั้งแต่สมัยแบบ ทอระยังแบบว่าติดใส่เสื้อต้องพับอะสมัยนั้นอะสมัยเด็กๆอะต้องแบบว่า ถกเสื้อขึ้นมาถกกางเกงเอาเสื้อออกนอกกางเกงสมัยนั้นนะครับ มะม่วงทำไมไม่เป็นสีม่วงครับนั่นดิทำไมเขาคิดอะไรอยู่ทำไมเขาตั้งชื่อมะม่วง ทำไมเขาไม่ตั้งว่ามะเขียวนะไม่เข้าใจเหมือนกันครับผม เมื่อไหร่จะอายุ3 ขวบครับพี่แบงค์อ๋อ ดีครับดีครับเด็กดีครับผมชอบ สับปะรดมีตาด้วยเหรอครับไม่มีนะฮะสับปะรดไม่น่ามีตานะครับ ทอระกับทอระสรุปใครหล่อกันน่าจะเป็นทอระครับ I love you I love you too เวียดนามเตียมู พี่ทอระโสดไหมโสดครับ อะไรทำเพื่อวัดคะ ตลับเมตรครับทำมาเพื่อวัดนะฮะ ทำไมอะไรโอ้โหคำถาม อะไรเอ่ย หมอดูทักว่ามีแฟนชื่อทอระครับสวัสดีครับผมแบงค์ฮะ <laughs> หยอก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 นะครับหยอก พี่ทอระกับป๊อกใครหล่อกว่านะโอ้โหทอระกับป๊อกเหรอ ผมว่าทอระครับผมว่าทอระ ให้เทียบทอระมยมป๊อก3คนนี้ผมว่ายังไงก็ต้องทอระ นะฮะ ทอระที่มึนกว่าชาวบ้านเขานะครับ <laughs> คนอื่นหล่อวันนี้มึนนะครับ ไม่ได้มึนแบบว่าแบบซ่าดื้ออะไรอย่างเงี้ยครับมึนแบบมึนไปหมดแล้วต้องนอนพักแล้วอะไรเงี้ย คอมเมนต์ตรงไหนคะ อ๋อยยากเลย ทำไงครับเนี่ย ต้องกดเข้าไปที่ของขวัญนะครับ ใช่แล้วก็เลือกสิ่งที่เราจะคอมเมนต์นะครับแล้วเราก็กดเข้าไป คอมเมนต์นะครับ อยากขอทอระเป็นแฟนต้องทำยังไงก็ ต้องมาเจอกันที่ตามงานนะครับตามแบบว่างานที่ทอระขึ้นเวทีนะครับเสร็จแล้วก็กรี๊ดนะครับเป็นการขอเป็นแฟนนะครับกรี๊ดเข้าไปนะครับ พี่คิดว่าหนูอายุเท่าไหร่หนูเอารูปใครก็ไม่รู้ขึ้นมาพี่จะรู้ไหมว่าหนูอายุเท่าไหร่ <laughs> หนูเอารูปดาราขึ้นมาพี่จะรู้ไหมว่าหนูอายุเท่าไหร่ หนูต้องไปเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์เป็นหน้าตัวเองก่อนนะครับ กดดูไลฟ์ตรงไหนไม่รู้เหมือนกันครับ ขอบคุณแม่ออนะครับสำหรับชิงช้านะครับ อยากได้ทอระเป็นแฟนต้องทำไงต้องไปที่งานนะครับไปเจอกันที่งานนะครับแล้วก็กรี๊ดดังๆนะครับผม ชินจาว miss you so much พี่แบงค์ thank you very much I miss you so much okay Love ปอกทอง ปอกทอง thank you very much แบงค์ชื่ออะไรทุยพี่แบงค์ชื่ออะไรคะชื่อทอราครับ ชินจาว ทำไม ฉันรู้สึกอะไรไปแล้ว อยากได้แฟน ทำไมได้พัดลม เพราะว่าเราลืมเปลี่ยนภาษาครับผมรู้แล้วเพราะว่าลืมกดเปลี่ยนภาษา แน่นอนแน่นอนเลยอยากได้แฟนจะได้พัดลมมาแบบว่าลืมกดเปลี่ยนภาษานะครับยังใช้ภาษาไทยอยู่ไม่ได้ไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ขอพี่โบได้ไหมคะได้เลยครับได้เลยฮะลองไปขอดูนะครับ ขอบคุณพี่การนะครับผมมีแพนด้า1ตัวนะฮะ พี่คิดว่าหนูอายุเท่าไหร่นะน่าจะแบบ17 18อะไรอย่างงี้ป่ะ อ่ะ16 17อ่ะประมาณนี้อ่ะ นี่ใส่แว่นขอบคุณสำหรับแว่นตานะครับ13ค่ะอ๋อโอเคได้เลยครับ พี่ผิดเองนะฮะ น้องม.1นะฮะน้องม.1คิดถึงจังครับไม่ได้เจอกันนานนะครับต้องไปเจอกันที่งานแล้ว ไม่ได้เจอทุกๆคนเลยนะครับผมโหโควิดหายไปเป็นปีนะครับ เราได้เจอกันแน่นอนนะครับซีซั่น2ซักผ้าที่ไทยทำไมตากที่ลาว เออนั่นดิ ผมซักผ้าที่บ้านยังไปตากที่ลาวเลยนะครับผมงงมากเลย อะไรกันครับเนี่ยไม่เอานะฮะ อยากดูซีซั่น2แล้วได้เลยเร็วๆนี้ พี่แบงค์เห็นหนูไหมเห็นนะครับ นี่ หัวใจมาหอมแก้มมาจุ๊บๆแก้มนะครับอะไรกันครับเนี่ย ป๊อกกับแบงค์ใครหล่อกันอ๋อน่าจะแบงค์นะครับ โอ้ยขอบคุณสำหรับรถตุ๊กๆนะครับ ครับอ่านทันได้ไงเราอ่านไม่ทันอ๋อ ก็ต้องอ่านการ์ตูนบ่อยๆครับอ่านมังงะอ่านผมอ่านบทไงผมอ่านบท Gen Y ซีซั่น2บ่อยไง อ่านซีรีส์ Gen Y ซีซั่น2อะไรเงี้ย เขามีฉบับซีรีส์ด้วยนะอยากรู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นไงอยากไม่อยากรอดูอยากไปฟัง spoil ไปอ่าน spoil อะไรเงี้ยครับ พี่กับพี่แบงค์จิใครหล่อกัน อันนี้ได้อยู่ที่แล้วแต่ type คนนะครับผม แล้วแต่ว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะชอบ type แบบไหนนะครับบางคนอาจจะบอกว่าผมหล่อกว่าหรือบางคนอาจจะบอกว่าพี่แบงค์จิหล่อกว่าก็ได้นะครับ แล้วแต่จะชอบเลยฮะ หรือจะชอบทั้งสองคนก็ได้นะครับ ป๊อกกับตองใครหล่อกันอ๋อต้องเป็นป๊อกแล้วครับถ้านั้นนะฮะ ขอวิธีจีบแม่โบหน่อยค่ะ คุณทอละอ่านด้วยได้เลยครับวิธีจีบพี่โบนันนะครับ ไม่ยากเลยครับ ไม่ยากเลยนะฮะ ยื่นแบงค์พันไปครับจีบติดละง่ายบอกพี่โบตอนแบบว่าง่ายๆครับก็เดินไปว่าเออผมรวยจบเนี่ยครับ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับ ใครอยากจีบพี่โบก็ลองไปจีบดูนะครับ อุ้ยอะไรอะ น้ำแอร์หยดนะครับหยดน้ำแอร์มันไม่หยดท่อมันมาหยดที่ตัวแอร์เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยแอร์ผมจะพังหรือเปล่า อ้าว ขอน้องตุ่งได้ไหมครับก็ได้เลยครับได้เลยฮะ นึกว่าหลังคารั่ว Good night พี่ Good night นะครับสำหรับคนที่นอนนะครับ Good night นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องสักพักก็ต้องไปนะฮะ น้ำแอร์มันหยดนะครับเดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์น้ำแอร์ก่อนนะฮะ แอร์ตันแล้วต้องทำยังไงอ่ะผมต้องตามช่างเงี้ยเหรอขอบคุณนะครับตุ๊กตุ๊กขอบคุณนะครับ น่าจะผมน่าว่าน่าจะท่อแอร์ตันนั่นแหละน่าจะเป็นน้ำแข็ง หรือไม่ก็ มี แก้วน้ำใส่ผ้าเดี๋ยวนะฮะตอนนี้ แอร์มันตันนะผมคิดวิธีอยู่ มันน่าจะเป็นตะไคร่นะฮะ ทำไมพี่แบงค์รอจังขอบคุณครับผมนะครับ เอาช่างมาล้างโอเค ทำไม TikTok ไม่ขึ้นแจ้งเตือนโกรธ ใช่โกรธเลยครับโกรธ TikTok เลย พี่แบงค์เป็นช่างแอร์ในตำนานไหมชื่อคูต้านะครับคนที่คอมเมนต์เมื่อกี้นะครับ แอร์ผมสภาพมันก็เก่าอยู่นะฮะ โกรธพี่แบงค์ไม่อ่านคอมเมนต์นะต้องหายโกรธแล้วนะครับ ทอรับพูดภาษาไทยให้ฟังหน่อยนะครับก็สวัสดีครับผมพูดภาษาไทยอยู่นะครับผมครับ ขอบคุณสำหรับหม้อไฟนะครับ โอ้โหมันดวงดาวอะไรเยอะแยะน่ะมีดาวพฤหัสดาวอะไรน่ะสีชมพูดาวอะไร เรียนวิทยาศาสตร์มาไม่เคยเจอเลยดาวสีชมพูดาวอังคาร ดาวอังคาร เอาที่ผมคิดว่าเป็นดาวพฤหัสมันดันเป็นดาวเสาร์ใช่ไงเนี่ย ไม่ตรงปกเลย วันอังคารหนูไปโรงแรมทุยวันอังคารหนูไปโรงเรียนแล้วนะครับก็สู้ๆนะครับขอบคุณสำหรับแว่นนะครับ แว่นตาโลกอนาคตนะ ดาวเสาร์อยู่กับพี่ <laughs> จริงไหมเนี่ยโอ้โห ยุคซูเปอร์บอยครับคุณดาวเสาร์นะฮะ ไม่เจอเลยนะครับไม่เจอเลยหายไปเลยนะฮะ ฝันดีนะครับฝันดีนะครับ พรุ่งนี้ฉีดวัคซีนเข็มที่2แล้วดีแล้วครับผม ดีแล้วจะได้มีภูมิคุ้มกันนะครับจะได้ไปเจอกันตามงานนะครับอยากให้ทุกคนฉีดนะครับฉีดให้ครบไปเลยนะครับ สำหรับคนที่แพ้ก็ปรึกษาหมอนะครับผม จะได้ไปเจอกันที่งานได้นะครับเวลาแบบว่าพอเขาเปิดได้มีงาน ทอระได้ไปออกงานนะครับทุกคนจะได้มาเจอกันนะครับ จะได้ไม่ต้องอยู่กันแค่ใน TikTok นะครับจะได้แบบว่าออกไปเจอกันข้างนอกบ้างนะครับ ทอระฉีดแล้วครับผมไม่ต้องห่วงนะฮะทอระฉีดแล้วครับเพราะว่าต้องไปกองนะครับไปออกกองทุกคนก็ต้องฉีดแล้วก็ต้อง swab ตลอดเวลานะครับ ทีมงานเขาก็ต้องมี safety นะครับ เราเจอแล้วได้เลยครับทำไงให้ซิตเตอร์ไม่คะ ยังไงเอ่ยอุ้ยขอบคุณครับสำหรับนักบินอวกาศนะครับขอบคุณโซเมลิงนะครับสำหรับผีเสื้อนะครับ Butterfly yeah โปรดร้องเพลงโปรดของคุณเพลงโปรดของผมเหรอ เพลงโปรดของผม ได้แค่เพียงบอกได้แค่เพียงหลอกบอกตัวเองว่าฉันไม่เสียใจทั้งที่ใจอยากร้องตะโกนบอกถ้าเพียงเธอเข้าใจ ตึงตึ๊ดตึ๊ดโอเค ไม่ค่อยกล้าหรอกใช้สายตาบอกร่องรอยแตกร้าวของหัวใจพยายามกี่ครั้งก็ตามแต่ฉันก็ได้แค่ผิดหวัง แล้วมันก็คล้ายเรื่องเดิมหนึ่งคนใส่ใจอีกคนก็ไม่เห็นค่า เรื่องมันคลับคล้ายคลับคลาว่าตัวฉัน ต้องเสียใจ จริงหรือหลอกทำไมไม่บอกกันที่รักที่หยอกที่เคยให้ต่อกันความเฉยชาที่เธอให้มาเริ่มจะกดดันให้ฉันน้อยใจ ขอบคุณครับ เสียงฟ้าประทานมากโอ้โหขอบคุณครับ อันนี้จะเล่าให้ฟังก็คือสมัยก่อนที่ผมแบบร้องแบบ อะไรก็ไม่รู้อะร้องแบบ ผิดคีย์มั่วเละตุ้มเป๊ะนะครับก็อาศัยแบบร้องเราก็พยายามร้องตามเขาไปเรื่อยๆครับ พี่แบงค์ cover เพลงไหมก็ ยังไม่ได้ cover เลยนะครับแต่ถ้ามีคนทำดนตรีให้ก็อยากจะลอง cover อยู่นะครับ cover ลง YouTube อะไรเงี้ยเหรอ น่าสนใจนะครับ ทอรู้ทำไมต้องเป็นทอรู้ครับ ไปเรียกแบบตามพี่คิมก็ได้นะโทละโทละตามพี่คิมอ่ะบอกว่าชื่อทอละทอละก็โทละอยู่นะชินปากไปแล้วนะครับ รักพี่แล้วทำไงดีก็ต้องติดตามพี่นะครับแล้วก็ไปเจอพี่ตามงานนะครับฝากติดตาม IG ด้วยนะจะได้แบบว่า แล้วก็เข้ากลุ่มใน Twitter ก็ได้นะครับกลุ่มแบบว่า #dom25 นะครับเราจะได้ รู้ว่าพี่จะมีงานวันไหนไปเจอกันได้วันไหนบ้างนะครับ เพราะว่า ในกลุ่มด้อม #ด้อม25เขารู้ก่อนพี่นะครับว่าพี่จะมีงานนะพี่ยังไม่รู้เลยครับเขารู้กันหมดแล้วนะ โอเคครับก็ฝากด้วยนะครับ Hello from Russia ผมจะไปนอนแล้วครับผม อยากเป็นน้องหมาหอม หมาวันนี้ที่ผมลงชื่อโจ๊กเกอร์นะครับผมแก่แล้วนะฮะ หันมาเหลือฟันอยู่ซี่สองซี่เองนะครับ พี่แบงค์มีช่อง YouTube ใช่ไหมมีครับผม ชื่อช่องว่าคุณผู้ชาย Channel นะครับ ก็ฝากไปติดตามด้วยนะมีแบบว่าคลิปเมื่อ นานมาแล้วนะครับไม่ได้ลงต่อเลยนะเพราะว่าติดโควิดก็เลยไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ตอนนี้ก็พอเปิดโควิดก็ได้ถ่ายทำงานอย่างอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวว่างแล้วเดี๋ยวว่ากันนะครับว่าจะมีคลิปต่อไหม มีลงคลิปอีกน่าจะแน่นอนนะครับแต่ว่า อาจจะขอบคุณมากนะครับสำหรับหัวใจนะครับ สำหรับคลิปที่จะลงต่อไปก็ต้องเป็นหลังจากที่ถ่ายงานอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ติดโควิดเนาะแล้วก็พอเปิดมาก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่รัวๆเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอแบบว่าช่วงว่างก็จะทำคลิปลงอัปเดตแน่นอนครับ Hi from Vietnam รีวิวพี่โบนัสหน่อยครับ ช่วงนี้เขาฟิตเล่นกล้ามนะครับ เขาก็จะเริ่มอื่นๆหน่อยครับผม ก็เริ่มพอเข้าใจนะ พอแบบว่าเราออกกำลังกายเยอะแล้วเลือดมันไปไม่ค่อยถึงสมองนะ มันก็เอาไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหมดนะครับ เราก็จะเริ่มเออเออเบอเวอเวอหน่อย ก็จะเริ่มแบบว่า เหม่อลอยอะไรเงี้ยครับ จบการรีวิวครับ <laughs> ช่วงนี้เขาออกกำลังกายเยอะไงเขาก็จะแบบว่าลอยๆนิดนึงนะครับ ให้ฟอร์มดาวเสาร์ <laughs> ให้ฟอร์มดาวเสาร์นะครับผม ผมเนี่ยนะพุงหมาน้อย ผมแบบว่าคนเราต้องมี fat นะครับ ผมไปนั่งอ่านไปนั่งดูมานะครับ คนเราก็ต้องมี ไขมันด้วยนะครับ จะได้ไม่เครียดนะครับ ถ้าเราไม่มีไขมันเลยเราจะเครียดนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับหม้อไฟเราจะเครียดนะครับ ผมไม่อยากเครียดนะครับ ผมอยากทำงานแบบมีความสุขนะครับ ก็เลยมีหมาน้อยนิดนึงนะครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับ นี้ พฤศจิกายนแล้วนะครับ เตรียมตัวใกล้ ใกล้วันเกิดของใครนะของใครนะแบงค์จิเพิ่ง เขาเรียกอะไรอ่ะเพิ่งถึงวันเกิดไปนะครับ ต่อไปก็ตามผมแล้วนะฮะ โอเค น่าจะได้เวลาปิดไลฟ์แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากนะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับ ทั้ง IG TikTok นะครับ แล้วก็ อย่าลืมไปเจอกันนะครับ เวลามีงานที่ไหนนะครับ ฝาก Twitter #น้องมี15ด้วยนะครับ แล้วก็ #เจ้าแบงค์กล้วยหอมก็เป็น แฮชแท็กของผมเองนะครับ ก็เล่นได้นะครับ ฝันดีนะครับทุกๆคน ฝันดีครับ ไว้ครั้งหน้ามาเจอกันอีกนะครับ บ๊ายบาย